นิทานเรื่อง กวางเจ้าปัญญากับสิงโตผู้หิวโหย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์และเขียวชอุ่ม มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นกวาง กระรอก ช้าง และนกนานาพันธุ์ แต่ในป่าแห่งนี้ยังมีสัตว์ผู้เป็นเจ้าแห่งป่าอย่างสิงโตอาศัยอยู่ด้วย สิงโตเป็นสัตว์ที่ทั้งแข็งแรงและทรงพลัง ทุกสัตว์ในป่าต่างหวาดกลัวและเคารพในสิงโต เพราะสิงโตมักจะออกล่าสัตว์เป็นอาหารเสมอ วันหนึ่ง สิงโตผู้หิวโหย ตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับยาวของมัน มันรู้สึกหิวเป็นอย่างมาก และรู้ว่ามันต้องหาเหยื่อมาประทังความหิว มันออกเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางในป่า มองหาสัตว์ที่จะเป็นเหยื่อของมัน แต่วันนั้น สัตว์ในป่าดูเหมือนจะรู้ว่ามีภัยมาเยือน พวกมันซ่อนตัวอย่างเงียบสงบ สิงโตเดินไปทั่วแต่ไม่พบสัตว์ตัวใดเลย ขณะที่สิงโตกำลังจะหมดหวัง มันเห็นกวางเจ้าปัญญาตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่ที่ริมธาร กวางตัวนี้มีชื่อเสียงในเรื่องความฉลาดและไวปัญญา แต่สิงโตไม่สนใจเรื่องนี้ มันเห็นเพียงอาหารสำหรับตนเองเท่านั้น นี่แหละเหยื่อของข้า สิงโตคำรามในใจ มันค่อยๆย่องเข้าหากวางอย่างเงียบๆ หวังจะจับกวางโดยที่กวางไม่ทันรู้ตัว แต่กวางเจ้าปัญญานั้นมีสัญชาตญาณไวมาก เมื่อมันได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆของสิงโตที่ใกล้เข้ามา มันก็รู้ทันทีว่ากำลังถูกไล่ล่า กวางคิดแผนหลบหนีในเสี้ยววินาที มันหันมามองทางสิงโตแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบว่า ท่านสิงโต ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกท่าน สิงโตหยุดชะงักด้วยความประหลาดใจ เจ้ากวาง เจ้าคิดจะหลอกข้าหรือไง ข้าจะไม่หลงกลเจ้าหรอก ข้าหิวมากและข้าจะกินเจ้า แต่กวางก็ไม่หวั่นกลัว มันตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า ไม่หรอก ข้าไม่เคยคิดจะหลอกลวงท่าน แต่ข้ามีข้อเสนอที่ดีกว่านั้น ท่านอยากรู้หรือไม่ว่า มีสัตว์ที่ใหญ่กว่าข้า อ้วนกว่าข้า และรสชาติที่ดีกว่าข้าอีก ที่ซ่อนอยู่ในป่านี้ คำพูดของกวางทำให้สิงโตชะงัก มันเป็นสัตว์ที่ชาญฉลาดแต่ก็มีความโลภอยู่ในใจ เมื่อได้ยินว่ามีสัตว์ตัวที่อ้วนกว่าและใหญ่กว่ากวาง มันก็เกิดความสนใจทันที เจ้ากวาง เจ้าไม่ได้โกหกข้าใช่ไหม สัตว์ที่ว่าใหญ่และอ้วนกว่านี้อยู่ที่ไหน ข้าจะไปจับมันแทนเจ้า กวางยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ข้าจะไม่มีวันโกหกท่านหรอก ท่านสิงโต ข้ารู้ว่ามีวัวป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซ่อนอยู่ในถ้ำบนเนินเขานั้น มันกินหญ้าอุดมสมบูรณ์ทุกวัน และตัวใหญ่ยิ่งกว่าข้า หากท่านไปจับมัน ท่านจะได้อาหารที่ดีกว่าและอิ่มมากกว่าข้าแน่ๆ สิงโตได้ยินดังนั้นก็เกิดความโลภในใจ มันหันไปมองเนินเขาที่กวางชี้ไป และคิดในใจว่า ถ้าข้าจับวัวป่าตัวใหญ่ได้ ข้าก็จะไม่ต้องเสียแรงลากกวางตัวเล็กนี้ มันพยักหน้าแล้วตอบว่า ถ้าเจ้าบอกความจริง ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าในวันนี้ แล้วข้าจะไปล่าวัวตัวนั้น กวางพยักหน้า ท่านไม่ต้องกังวล ข้าขอบคุณที่ท่านเมตตาปล่อยข้าไป เมื่อสิงโตรีบวิ่งไปยังเนินเขาตามที่กวางบอก กวางก็กระโดดหนีไปอย่างรวดเร็ว มันรู้ว่าสิงโตจะเสียเวลาค้นหาวัวป่าที่ไม่มีอยู่จริงเป็นเวลานาน และนั่นก็ให้เวลากวางได้หนีไป ขณะที่สิงโตวิ่งไปถึงถ้ำ มันก็พบว่าถ้ำว่างเปล่า ไม่มีวัวป่าตัวใดอยู่ที่นั่น สิงโตโกรธและคำรามด้วยความหงุดหงิด เจ้ากวาง เจ้าหลอกข้า แต่เมื่อมันคิดจะหันกลับไปหากวาง กวางก็หายตัวไปนานแล้ว สิงโตได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญนี้ มันรู้ว่าความโลภทำให้มันถูกหลอกและเสียโอกาสที่จะจับเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า เพราะความต้องการมากเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมักทำให้เรามองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ และนำไปสู่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่า นิทานเรื่อง นกน้อยกับต้นโอ๊กผู้ยิ่งใหญ่ การออกครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีต้นโอ๊กต้นหนึ่ง ยืนตระหง่านอยู่กลางป่า ต้นโอ๊กนี้เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุด และมีอายุนับร้อยปี ลำต้นของมันแข็งแกร่งและสูงใหญ่ จนสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล กิ่งก้านแผ่กว้างไปทั่วท้องฟ้า มันให้ร่มเงาแก่สัตว์ต่างๆที่มาอาศัยพักพิง ใครๆต่างก็เคารพต้นโอ๊ก เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความอดทน ในป่าแห่งเดียวกัน มีนกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า นกปีกเล็ก มันเป็นนกที่ขยันขันแข็ง แต่เนื่องจากมันตัวเล็กมาก จึงไม่เป็นที่สนใจของสัตว์อื่นๆ มันอาศัยอยู่ในรังเล็กๆที่อยู่บนกิ่งไม้ใกล้กันกับต้นโอ๊ก นกปีกเล็กรักต้นโอ๊กและมักจะบินไปเกาะบนกิ่งไม้ของต้นโอ๊กเป็นประจำ มันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ความคุ้มครองเสมอมา ทุกๆเช้า นกปีกเล็กจะตื่นขึ้นมาและบินออกไปหาอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืชหรือหนอนตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ตามใบไม้ ในขณะที่ต้นโอ๊กยังคงยืนนิ่งและคอยเฝ้าดูสัตว์ต่างๆทำกิจวัตรประจำวัน ต้นโอ๊กไม่ต้องขยับตัวเหมือนนก มันเพียงยืนสงบอยู่ตรงนั้น ให้ร่มเงาและความเย็นสบายแก่สิ่งมีชีวิตอื่นๆ วันหนึ่ง นกปีกเล็กถามต้นโอ๊กว่า ต้นโอ๊ก ท่านเคยรู้สึกอยากจะออกไปผจญภัยในโลกกว้างไหม ข้าบินไปทุกที่พบเจอแต่สิ่งใหม่ๆมากมาย ข้ารู้สึกตื่นเต้นทุกวัน แต่ท่านยืนนิ่งอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ท่านไม่รู้สึกเบื่อบ้างหรือ ต้นโอ๊กฟังคำถามของนกน้อยด้วยความใจเย็น มันยิ้มเบาๆแล้วตอบว่า ข้าอาจจะไม่ได้บินไปไหนเหมือนเจ้า ข้าไม่เคยออกจากที่นี่ตั้งแต่ข้าเริ่มเติบโต ข้าเป็นเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ยืนอยู่กับที่ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าเบื่อหรือไม่มีความสุข นกปีกเล็กประหลาดใจ แต่ว่าการบินออกไปค้นหาโลกใหม่ๆ มันน่าตื่นเต้นมาก ท่านจะไม่มีทางรู้เลยว่ามีอะไรบ้างในโลกใบนี้ ถ้าท่านไม่ได้ออกไปสำรวจ ต้นโอ๊กตอบด้วยเสียงนุ่มนวล ใช่ การออกสำรวจโลกอาจจะน่าตื่นเต้น แต่การยืนอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขเช่นกัน ข้าได้เฝ้าดูการเติบโตของสิ่งต่างๆรอบข้า ข้าเห็นดอกไม้บานในฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วงในฤดูใบไม้ร่วง ข้าเห็นเหล่าสัตว์เล็กๆที่มาอาศัยอยู่รอบๆข้า ข้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งในป่านี้ ข้าให้ร่มเงาแก่พวกมัน และนั่นทำให้ข้ามีความสุขมากแล้ว นกปีกเล็กฟังคำพูดของต้นโอ๊กและเริ่มเข้าใจว่า ความสุขของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ต้นโอ๊กอาจจะไม่มีอิสระในการบินเหมือนนก แต่ต้นโอ๊กก็มีความสุขในแบบของมันเอง แต่แล้ววันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดเข้ามาในป่า ลมแรงพัดต้นไม้เล็กๆให้ล้มระเนระนาด นกปีกเล็กบินกลับมาที่รังของมันและรู้สึกกลัวมาก มันพยายามหาที่หลบภัย แต่ลมแรงเหลือเกิน จนมันแทบบินไม่ไหว ในขณะนั้น ต้นโอ๊กใหญ่ก็กำลังต่อสู้กับพายุเช่นกัน กิ่งก้านของมันสั่นไหวไปมา แต่ด้วยความแข็งแกร่งของรากที่หยั่งลึกลงในดิน ต้นโอ๊กยังคงยืนหยัดต่อสู้กับแรงลมที่พัดมาอย่างไม่ลดละ มาหลบที่ข้าสินกน้อย ต้นโอ๊กเรียกนกปีกเล็ก ข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง นกน้อยรีบโผบินไปเกาะบนกิ่งของต้นโอ๊ก มันเกาะอย่างแน่นหนาและรู้สึกถึงความมั่นคงของต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงยืนต้านลมแรง ไม่ว่าลมพายุจะพัดกระหน่ำเพียงใด ต้นโอ๊กก็ยังไม่ล้มลง เมื่อพายุสงบลง นกปีกเล็กหันไปมองต้นโอ๊กด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณท่านมาก ต้นโอ๊ก หากไม่มีท่าน ข้าคงถูกพัดปลิวไปแล้ว ต้นโอ๊กยิ้มและตอบว่า ข้าอาจจะไม่ได้บินไปไหน แต่ข้ามีหน้าที่ในการคุ้มครองผู้อื่น ข้ามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเจ้าและสัตว์อื่นๆรอบตัว ข้าเชื่อว่าโลกนี้มีความหมายมากขึ้น เมื่อเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือกัน นกปีกเล็กได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากต้นโอ๊ก มันเข้าใจว่าการออกไปสำรวจโลกเป็นสิ่งที่ดี แต่การมีความมั่นคงและการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน นับแต่นั้นมา นกปีกเล็กยังคงบินไปสำรวจโลกเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่มันบินกลับมาที่รัง มันก็รู้สึกขอบคุณต้นโอ๊กที่คอยปกป้องมัน และมันไม่เคยลืมบทเรียนสำคัญที่ต้นโอ๊กได้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมาจากการออกไปไกล แต่บางครั้งความสุขก็อยู่ที่การทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และการช่วยเหลือผู้อื่นในที่ที่เราอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าความสุขจะมาในรูปแบบไหน ทั้งการออกไปเผชิญโลกกว้าง หรือการหยัดยืนอยู่กับที่ ทุกสิ่งล้วนมีค่าเมื่อเราทำด้วยใจ และมีความหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น นิทานเรื่อง เจ้าหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กับนกกระสาผู้ซื่อสัตย์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และแม่น้ำที่ใสสะอาด สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ในหมู่พวกเขานั้น มีสัตว์ตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าความเจ้าเล่ห์และชอบกลั่นแกล้งผู้อื่น มันคือเจ้าหมาจิ้งจอก ที่รู้จักกันไปทั่วป่าในเรื่องความเจ้าเล่ห์แสนกลของมัน ในป่าแห่งนี้ยังมีนกกระสา ที่เป็นสัตว์ที่สุภาพและซื่อสัตย์ นกกระสาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร มันมักจะช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆ และเป็นมิตรกับทุกคน ด้วยความที่นกกระสามีปากยาวและแหลมคม ทำให้มันจับปลาได้เก่งเป็นพิเศษ นกกระสาจึงมีความภูมิใจในความสามารถนี้ของตนเอง วันหนึ่ง เจ้าหมาจิ้งจอกที่เบื่อหน่ายการอยู่เฉยๆ ก็เกิดความคิดชั่วร้ายในใจ มันอยากกลั่นแกล้งนกกระสาเพื่อความสนุกสนาน เจ้าหมาจิ้งจอกจึงวางแผนอย่างรอบคอบ และคิดว่าจะเชิญนกกระสามากินอาหารร่วมกับมัน ข้าคิดแผนแกล้งนกกระสาได้แล้ว เจ้าหมาจิ้งจอกหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ <laughs> คราวนี้ข้าจะทำให้นกกระสาต้องขายหน้าต่อหน้าข้าแน่นอน เจ้าหมาจิ้งจอกรีบวิ่งไปหานกกระสา และพูดด้วยน้ำเสียงหวานๆว่า สหายนกกระสา ข้าอยากเชิญเจ้ามากินอาหารเย็นกับข้าคืนนี้ ข้าจะเตรียมอาหารอร่อยๆไว้ให้เจ้าอย่างแน่นอน เจ้าต้องมานะ นกกระสาได้ยินดังนั้น ก็ตอบรับคำเชิญทันที เพราะมันไม่เคยมีใครชวนมันไปกินอาหารมาก่อน มันรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ ขอบคุณมาก เจ้าหมาจิ้งจอก ข้าจะมาร่วมรับประทานอาหารเย็นกับเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานัดหมาย นกกระสาก็บินไปที่บ้านของเจ้าหมาจิ้งจอกอย่างตรงเวลา มันรู้สึกตื่นเต้นและหวังว่าจะได้ลิ้มรสอาหารอร่อยที่เจ้าหมาจิ้งจอกเตรียมไว้ให้ แต่เมื่อมาถึง นกกระสาก็ต้องประหลาดใจ เพราะเจ้าหมาจิ้งจอกได้นำอาหารใส่จานแบนๆมาเสิร์ฟ อาหารนั้นเป็นซุปเหลวๆที่อยู่บนจานตื้นๆ ซึ่งไม่สามารถตักด้วยปากแหลมของนกกระสาได้เลย นกกระสาพยายามอย่างมากที่จะกินซุปในจาน แต่ปากยาวของมันไม่สามารถตักซุปขึ้นมาได้ ขณะที่เจ้าหมาจิ้งจอกใช้ลิ้นเลียซุปในจานอย่างอร็ดอร่อย และมองนกกระสาด้วยความสนุกสนาน ทำไมเจ้าไม่กินล่ะ สหายนกกระสา อาหารนี้อร่อยมากเลยนะ เจ้าหมาจิ้งจอกถามพร้อมหัวเราะในใจ นกกระสารู้ทันทีว่ามันถูกแกล้ง แต่ด้วยความสุภาพและไม่อยากมีเรื่อง มันจึงไม่ได้แสดงความโกรธเคืองออกมา มันเพียงยิ้มเบาๆและกล่าวว่า ขอบคุณเจ้ามากสำหรับอาหารวันนี้ ข้าอาจจะไม่ค่อยถนัดกับจานแบนๆแบบนี้ แต่วันพรุ่งนี้ข้าอยากจะเชิญเจ้ามาทานอาหารที่บ้านของข้าบ้าง เจ้าจะมาได้หรือไม่ เจ้าหมาจิ้งจอกยังคงหลงอยู่ในความสนุกจากการแกล้งนกกระสา ไม่ได้คิดอะไรมาก มันตอบรับคำเชิญทันที แน่นอน ข้าจะไปอยู่แล้ว ข้าจะได้ริมรสอาหารของเจ้า วันต่อมา เจ้าหมาจิ้งจอกรีบไปที่บ้านของนกกระสา มันมั่นใจว่านกกระสาคงไม่สามารถทำอะไรกลับคืนได้ เมื่อมาถึง นกกระสาต้อนรับมันอย่างสุภาพ และเชิญเจ้าหมาจิ้งจอกนั่งลงที่โต๊ะอาหาร นกกระสาเตรียมอาหารอร่อยใส่ลงภาชนะ ที่เป็นแจกันคอยาว แจกันนี้มีปากแคบและยาว ซึ่งเหมาะกับปากแหลมของนกกระสาเป็นอย่างมาก แต่มันกลับทำให้เจ้าหมาจิ้งจอกไม่สามารถเอาลิ้นเลียเข้าไปในแจกันได้เลย นกกระสาใช้ปากแหลมของมันจิ้มอาหารในแจกันอย่างอร็ดอร่อย ขณะที่เจ้าหมาจิ้งจอกได้แต่นั่งมองแจกัน และพยายามเลียปากแจกันอย่างเปล่าประโยชน์ ทำไมเจ้าถึงไม่กินล่ะ สหายหมาจิ้งจอก อาหารในแจกันนี้อร่อยมากเลยนะ นกกระสาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ในใจรู้สึกสะใจที่สามารถเอาคืนเจ้าหมาจิ้งจอกได้ เจ้าหมาจิ้งจอกหน้าซีดลง มันรู้ทันทีว่ามันถูกแก้เผ็ด แต่ด้วยความที่ไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ มันจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนๆว่า ขอบคุณมาก สหายนกกระสา แต่วันนี้ข้าคงอิ่มไปแล้ว ข้าขอตัวก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นเจ้าหมาจิ้งจอกกลับไปที่บ้านของมันด้วยความอับอาย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันไม่กล้าแกล้งหรือกลั่นแกล้งนกกระสาหรือสัตว์อื่นๆอีก เพราะมันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเคารพผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบผู้อื่น เพราะการกระทำเช่นนั้น อาจจะนำมาซึ่งการตอบโต้หรือผลลัพธ์ที่ไม่ดีในอนาคต การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและน้ำใจ จะทำให้เราได้รับความเคารพตอบแทนเช่นกัน นิทานเรื่อง เจ้าเม่นน้อยผู้กล้าหาญ กับหุบเขาแห่งความกลัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หนึ่งในนั้นคือเจ้าเม่นน้อยหนามแหลม ซึ่งเม่นน้อยอาศัยอยู่กับแม่ของมันในบ้านเล็กๆ ที่สร้างอยู่ใต้ต้นโอ๊กใหญ่ ถึงแม้จะมีขนหนามแหลมคมป้องกันตัว แต่เจ้าเม่นน้อยกลับมีจิตใจที่อ่อนโยนและขี้กลัวเสมอ มันไม่ชอบออกไปเล่นกับเพื่อนสัตว์ตัวอื่น เพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นเจ็บจากหนามของมัน เจ้าเม่นน้อยจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน หรือเดินเล่นกับแม่ของมัน วันหนึ่ง เจ้าเม่นน้อยได้ยินเสียงเรื่องเล่าจากเพื่อนสัตว์ว่า ที่ปลายสุดของหุบเขาแห่งความกลัว มีแสงสว่างที่ทำให้สัตว์ทุกตัวกลายเป็นสัตว์ที่กล้าหาญที่สุดในป่า เพื่อนๆของมันมักพูดถึงเรื่องนี้อย่างตื่นเต้น แต่ไม่มีใครกล้าไปที่นั่น เพราะหุบเขาแห่งนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของทุกตัว เจ้าเม่นน้อยรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็กลัวเช่นกัน มันไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสามารถเผชิญหน้ากับหุบเขาแห่งความกลัวได้หรือไม่ แต่ในใจลึกๆ มันรู้ว่าต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะได้กลายเป็นเม่นที่กล้าหาญ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าเม่นน้อยกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊ก มันก็หันไปถามแม่ว่า แม่จ๋า ทำไมข้าถึงขี้กลัวนัก ข้ากลัวทุกอย่างแม้กระทั่งการออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ข้ารู้สึกว่าหนามของข้าทำให้คนอื่นเจ็บและไม่มีใครอยากเล่นกับข้า แม่ของเจ้าเม่นน้อยยิ้มและกล่าวว่า ลูกเอ้ย ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครไม่เคยกลัว แต่สิ่งที่สำคัญคือการเผชิญหน้ากับมัน หนามของเจ้าไม่ได้ทำให้เจ้าเป็นสัตว์ที่ไม่น่ารัก เจ้าแค่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันให้ถูกต้อง และหากเจ้าอยากกล้าหาญ เจ้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว เจ้าเม่นน้อยฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจ มันตัดสินใจว่ามันจะเดินทางไปยังหุบเขาแห่งความกลัว เพื่อค้นหาแสงสว่างที่ทำให้สัตว์ทุกตัวกล้าหาญ แม่ ข้าจะไปหุบเขาแห่งความกลัว ข้าต้องการเอาชนะความกลัวของข้าเอง ข้าต้องการเป็นเม่นที่กล้าหาญ เจ้าเม่นน้อยพูดด้วยความมั่นใจ แม่ของมันมองลูกด้วยความภาคภูมิใจ หากเจ้าพร้อม ข้าก็พร้อมจะไปส่งเจ้า แต่จงระวังให้ดี หุบเขานั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค เจ้าต้องใช้ปัญญาและความกล้าหาญในทุกย่างก้าว เจ้าเม่นน้อยออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น มันผ่านป่าเขียวชอุ่มและเนินเขาต่างๆ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้และแสงแดดอันอบอุ่น จนกระทั่งมันมาถึงปากทางเข้าสู่หุบเขา ทันทีที่มันก้าวเข้าสู่หุบเขา บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป แสงแดดที่เคยส่องสว่าง กลับถูกเมฆหมอกหนาทึบปกคลุม ความเย็นเยือกเริ่มแผ่ซ่านผ่านตัวของมัน ขณะที่เม่นน้อยเดินลึกเข้าไปในหุบเขา มันได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆลอยมาตามลม เจ้าคิดว่าจะเอาชนะความกลัวได้หรือ เจ้าคงไม่กล้าหรอก เสียงนั้นดังมาจากเงามืดรอบตัวของมัน เจ้าเม่นน้อยรู้สึกหนาวสั่น และความกลัวเริ่มเข้ามาเกาะกุมหัวใจของมัน แต่มันก็นึกถึงคำสอนของแม่ มันรวบรวมความกล้าหาญและพูดตอบกลับไปว่า ข้าอาจจะกลัว แต่ข้าไม่ยอมแพ้ ข้าจะเดินต่อไปจนกว่าจะถึงแสงสว่าง เสียงกระซิบนั้นเงียบลง และเจ้าเม่นน้อยเดินทางต่อไป ระหว่างทางเจ้าเม่นน้อยต้องเผชิญกับอุปสรรคหลากหลาย มันได้พบกับ เงาแห่งความสงสัย ที่พยายามทำให้มันรู้สึกว่าไม่มีทางที่จะพิชิตหุบเขานี้ได้ แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น เจ้าหนูน้อยสามารถก้าวข้ามความสงสัยในใจ และเดินทางต่อไป ถัดมา มันต้องเผชิญกับหน้าผาแห่งความกลัว ที่สูงชัน มันรู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องปีนข้ามหน้าผานี้ แต่เจ้าเม่นน้อยก็ไม่ยอมแพ้ มันใช้หนามแหลมคมของมันยึดเกาะกับหิน และค่อยๆปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ เจ้าทำได้แล้ว เสียงในใจของมันพูด เมื่อมันปีนขึ้นมาถึงยอดหน้าผา มันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างมาก หลังจากผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ในที่สุด เจ้าเม่นน้อยก็มาถึงปลายสุดของหุบเขา ที่นั่นมันพบกับแสงส่องสว่างจ้า แสงนั้นอ่อนโยนและอบอุ่น มันไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป เจ้าเม่นน้อยยืนอยู่ในแสงนั้น และความกลัวทั้งหมดของมันก็จางหายไป เมื่อเจ้าเม่นน้อยกลับมาถึงบ้าน มันรู้สึกเปลี่ยนไป มันไม่กลัวที่จะออกไปเล่นกับเพื่อนๆอีกต่อไป มันเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองและกล้าหาญขึ้น หนามแหลมของมันที่เคยคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบ มันกลับมองว่าหนามนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและกล้าหาญ เพื่อนๆของเจ้าเม่นน้อยต่างพากันตื่นเต้นที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน และทุกตัวในป่าต่างเรียนรู้จากเจ้าเม่นน้อยว่า ความกล้าหาญ ไม่ได้หมายความว่าไม่กลัว แต่หมายถึงการไม่ยอมให้ความกลัวมาขัดขวางความฝันของเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไร้ความกลัว แต่คือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และก้าวผ่านมันไปด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่หากเราไม่ยอมแพ้ เราจะพบว่า เราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ